อัปเดตผักในสวนให้ชมกันอีกแล้วนะคะ โอ้โห เบิ่งพี่น้องจ๋า ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว โตขึ้นหลายก็เก่าแล้ว อันนี้ลงรุ่นกับสีซ้ำซุ้มไม้แล้วนี่ อันนี้ลงก่อนเดี๋ยว ไก่จะได้กินแล้วนี่ กินพอกินแล้วจ้ะนี่พอกินแล้วคุณนะ ปุ๋ยบ่ได้ใส่แล้ว แช่น้ำเปล่าแล้วนี่มึงนู่นนะ เปิดน้ำ ใส่ เปิดน้ำเปล่าแช่แล้ว มึงอันนี้ มึงอันนี้ โอ้โห สวยงามมากเลยจ้ะ พอดีกินแล้ว พอดีกินแล้ว สวยงาม เดี๋ยวมันสิแก่ก่อน มันสิบ่แซ่บเนาะ อันนี้ก็สงสัยสิอันหัวว่ะ เนี่ยน้ำเหลือน้อยๆนึงเนี่ย น่าจะเป็นที่ กล่องมันหัว ถุงมันขาด ถุงมันขาดแล้วนี่ อันนี้ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายก็กำลังใหญ่ มีแต่แนวงามๆ ผักบุ้งก็ก็ยังไงคือกัน อันนี้ มันแช่น้ำว่ะบัดนี้เอา แช่น้ำเดี๋ยวขึ้นก่อน บ่เกิดเลย ไม่เกิดเลย แช่น้ำหลาย แช่น้ำเยอะ นี่ก็กำลังใหญ่คือกัน อีงามงาม งามงามงาม นี่แหละมันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งของเรา บอกเวลา ผลผลิตเฮาออกเนาะจ้ะ มันก็ชื่นใจ พริกนี่ก็บ่ได้เก็บจักเที่ยเดะพริกนะ ไหมพริกเราแดงเต็มต้นเลย บักเขือเลนเนาะบักเขือเลนว่าใหญ่ละ มันซุ่มลงใหม่ นี่ซุ่มลงใหม่ ก็กำลังใหญ่คือกัน อันนี้จะเป็นสลัดบ้านเพิ่งลง ที่ใหญ่เห็นบ่นี่ เดี๋ยวรอชม เอ้า น้ำอีหยังมันเหี่ย น้ำอีหยังเหี่ย น้ำแค่นี้บ่ น้ำ น้ำหาย อันนี้สลัดแก้ว คือบ่ห่อเนาะ คือบ่ห่อว่าสลัดแก้วแหม มันขึ้นฉ่ายสองต้นนี้ อุ้ย กำลังงามเลย <coughs> มีหอดนก อย่างสวยงาม ได้หดน้ำต้นไม้ แล้วก็สิเปิดน้ำใส่ กำลังงามเลย มึงผักอันนี้เฮา สีเขียวเต็มสวนเลยจ้า มึงเพิ่นน่ะ งามงามงาม งามงาม อุ้ยกินคอสของเรา อย่างสวยเลยจ้า โอ้หัวตะปูกินคอสได้งามขนาดนี้ กินคอสท่านได้พ่ออายุได้จ้ะนี่ หัวกังกะ หัวกะปลูกงาม กินคอส โอ้ย งาม <laughs> สะอ่อนในของปลูก นี่แหละเวลาเราปลูกเราได้ชื่นชมเราก็มีความสุขจ้ะ มึง บ่ได้ขายดอก ไม่ได้ขายแล้วปลูกกินของเราเอง หอมเอาลง หอม เฮ้ย งามงามงาม สวยงาม <laughs> มึงดูเพิ่นจ้ะ กินคอจะใบใหญ่ ถ้ามีมินิคอจะใบเล็ก บ่ใหญ่ปานนี้เด้จ้ะ อืม กำลังงามเลย เบิ่ง อันไก่มาเคลียร์ ปลูกก็นี้ลงไป เซม ราก อืม รากมาเต็ม เอ้า เหี่ยลงแล้วบัดนี้ รากมาเต็ม สวนผักข้างบ้าน น้อยๆ แต่มีความสุขในการปลูกนะจ๊ะ หอมป้อม ผักบุ้งก็กำลังใหญ่ สลัด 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 สวยงาม สวยงามอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะเนาะ มีความสุข ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืม ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวนผักข้างบ้านของน้องมด